สวัสดีครับอยู่กับกุมารดำครับกับคลิปรีแคปครับผมวันนี้ช็อตเด็ดช็อตน็อกนะฮะคือช่วงนี้อยู่ในเทศกาลช็อตน็อกครับแต่ว่าช็อตนี้เนี่ยห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับเป็นช็อตที่ฮือฮาทั้งทั้งโลกครับ ผมใช้คำนี้ครับฮือฮากันทั้งโลกเพราะว่ามันไม่ได้ทำกันง่ายๆ ไปดูครับเป็นช็อตไหนแล้วก็ใครทำครับ เอาละย้อนกลับไปนู่นเลยครับสิบสองเมษายนปีห้าหกครับ ช่วงสงกรานต์พอดีครับ ก้องกลีบเมฆ ต.ทักษิณครับเจอกับรุ่งเกียรติเกียรติประภัสร์ครับ ก้องกลีบเมฆหรือว่าเจ้าเจนนรงค์ครับ เจนนรงค์ ต.ทักษิณนะฮะคนเดียวกันครับเปลี่ยนชื่อมาเป็นก้องกลีบเมฆ ต.ทักษิณไฟแรกเลยนะครับในวันนั้น ก็หวังจะเอาฤกษ์เอาชัยครับ เจ้าก้องกลีบเมฆ ส่วนรุ่งเกียรตินี่ ในตอนนั้นก็อยู่กับเกียรติประภัสร์ครับ เป็นคนที่สรีระรูปร่างดีครับรุ่งเกียรติ ชื่อเล่นชื่อว่าน้ำมนต์ครับ ยังดูชั้นดูเชิงกันอยู่ครับยกแรกนะครับ กรรมการธนงพุ่มพาณิชย์นะครับเป็นผู้ห้าม พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ แต่จะให้จับตาให้ดีครับ เกมคู่นี้ ถ้าพลาดแล้วคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง โยกเข้ามาครับ รุ่งเกียรติ ก้องกลีบเมฆก็ยังเฉยครับมีหมัดครับสลับเตะขา ส่วนใหญ่มวยไทย ก็จะต้องหยั่งเชิงกันก่อนครับ ในช่วงยกแรกครับเป็นการประเมินคู่ต่อสู้ อยู่ครับโอ้ยตวัดขึ้นบนครับ เผลอนิดเดียวครับตวัดขึ้นขมับเลยแล้วก็นี่ครับ ช็อตที่ทั่วโลกต้องจำครับ โอ้โห ดูกี่ทีก็สวยครับช็อตนี้ เข่าลอยครับ นี่ฮะปิดเกมยกแรกครับรุ่งเกียรติ ช็อตเด็ดจริงๆครับช็อตนี้ ต่างชาติตะลึงครับ ดูอีกครั้งหนึ่งครับ ทีกรอนครับ แล้วก็เข่าบินครับพากครับโอ้โหสลับเข่ากลางอากาศฝรั่งร้องว่าโอ้ my god เลยครับด้านล่าง ดูครับซูมให้เห็นกันชัดๆครับ ไม่ได้ทำกันง่ายๆครับของแบบนี้ครับ วบ เต็มเต็ม ยุติการชกเลยครับ ให้ดูกันหลายๆช็อตเลยครับ ของดีนี่ต้องดูกันเยอะๆครับ คลิปนี้นี่ ถ้านับถึงวันนี้ก็แปดปีเข้าไปแล้วครับ ช่วงนี้ก็มีเจ้าเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์นะครับ ที่เป็นจอมข่าวลอยในรุ่นใหม่ๆครับที่ขึ้นมาส่วนรุ่งเกียรติก็เลิกมวยไปแล้ว นะครับ ส่วนเจนณรงค์ก็มีข่าวว่าจะกลับมาชกมวยอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับช็อตเด็ดครับที่นำมาฝากกันเอาละครับวันนี้ นะครับก็สมควรกับเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวก็ต้องลากันไปก่อนถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกันกด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจพวกเราวันนี้ลาไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ